กดติดตามเดี๋ยวนี้ ไม่ กดติดตาม ฉันบอกให้กดติดตามไง ไม่ ก็บอกให้กดติดตาม ฟังไม่รู้เรื่องได้ไง ไม่ ยิงเลย ยิงเลย สรุปจะกดหรือไม่กดฮะ ถ้าไม่กดนี่แรงกว่านี้แน่ แล้วคุณล่ะ จะกดติดตามไหม ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนชายคนนี้